สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของรัสเซียกันดีกว่าครับ คือเรียกได้ว่าอันเนี้ยรัสเซียโดดๆเลยนะ ไม่มียูเครนเข้ามาเกี่ยวเลยนะครับผมเป็นรายงานที่ถูกรายงานออกมาในวันที่ หก เมษายนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นรายงานที่แฟนคลับยูเครนเนี่ยคงจะตั้งตารอกันมา แล้วก็คงจะเตรียมขำกันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วล่ะครับ แต่ทางฝั่งรัสเซียเองเนี่ยก็อาจจะเซ็งๆหน่อย แต่ก็ยังว่านะครับผมข่าวนี้เองเนี่ยฟังไว้อะก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วย มีการรายงานกันมานะครับผมหลายสื่อเลยรวมไปถึงในเทเลแกรมด้วยว่าได้มีเหตุการณ์การยิงโดรนตกขึ้นนะครับกองทัพรัสเซียเนี่ยยิงโดรนตกได้ในภูมิภาคเบลโกรอดนั่นเอง โดยตอนแรกเนี่ยก็สงสัยว่าต้องเป็นโดรนของยูเครนแน่ๆเลย เพราะว่าได้ตรวจสอบแล้วมันไม่ใช่โดรนของกองทัพรัสเซีย แต่กลายเป็นว่ายิงโดรนปุ้งตกเลย เย่ถือว่าระบบการป้องกันทางอากาศเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมถูกไหมเลยครับ แต่กลับกลายเป็นว่าถึงแม้มันจะไม่ใช่โดรนของทางกองทัพรัสเซียเนี่ย แต่มันเป็นโดรนของหน่วยงานรัสเซียเหมือนกัน แค่เป็นคนละหน่วยงานกัน และไม่ได้มีการติดต่อประสานงานกันที่ดีทำให้เกิดความเข้าใจผิด ซึ่งโดรนอันนี้เองเนี่ยนะครับผมเป็นโดรนของ FSB หรือว่าหน่วยความมั่นคงของรัสเซียนะครับผมพูดง่ายๆเนี่ยมันก็คือ เค จี บี นั่นแหละ หลังจากโซเวียตล่มสลายเนี่ยก็กลายเป็น FSB นะครับผมก็เป็นหน่วยข่าวกรอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นหน่วยสายลับประมาณเนี้ยนะครับไอหน่วยเนี้ยไม่ได้ติดต่อกับทหารสุดท้ายโดนยิงโดรนตกนะครับเอาจริงแค่ยิงโดรนพวกตัวเองตกเนี่ยแฟนคลับยูเครนก็คงดีใจหัวเราะยิ้มเยาะกันใหญ่แล้ว แต่ผมจะบอกไว้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันพีคกว่านั้นอีกนะครับแต่อันนี้บอกไว้ก่อนว่าไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแต่เขาเล่ากันมาอาจจะเป็นการปลุกปั่นข่าวจากฝั่งตะวันตกก็ได้นะครับก็ลองฟังกันเอาไว้ละกัน ได้มีการระบุว่าไอ้โดรนนี้เนี่ยนะครับผมคือโดรนที่มีชื่อว่า Lefai วี ที สองร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นโดรนที่ผลิตในจีน หลังที่ยิงตกไปเนี่ย FSB โอเคก็รู้แล้วว่าโดรนตัวเองเนี่ยถูกยิงตกนะครับแต่เพื่อไม่ให้เป็นปัญหากันเนี่ยก็ต้องมีการส่งบิลอะไรเพื่อมาชดใช้ค่าเสียหายที่เผลอยิงตกกันไป FSB เนี่ยนะครับผมก็ได้มีการเรียกร้องค่าเสียหายจากทางกองทัพรัสเซียเป็นจำนวนเงิน สาม ล้านรูเบิลกับการยิงโดรนตกนะครับผม สาม ล้านรูเบิลนี่มันเยอะไหมเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะครับผมประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทตีกันกลมๆประมาณนี้นะไอ้ตรงนี้เองเนี่ย FSB เองอ่ะเขาก็เรียกมา แต่กลายเป็นว่าพอมานั่งดูเรื่องราวต่างๆ มาดูราคาโดรนจริงๆแล้วเนี่ยราคาโดรนอ่ะมันไม่ได้ สาม ล้านรูเบิลนะครับทำไมเรียกกันมาเยอะขนาดนี้ล่ะนี่อะไรเนี่ยค่าดำเนินการเงินทอนหรือเปล่านะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าแม้แต่หน่วยงานความมั่นคงอย่าง FSB มันจะมีการทุจริตภายในหรือเปล่านะครับเพราะราคาโดรนจริงๆเนี่ยอยู่ที่ สอง ล้านรูเบิลส่วนต่างอ่ะสูงถึง หนึ่ง ล้านรูเบิลหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่แสนสองหมื่น บาทเลยคือถ้าโอเคถ้าโดรนสองล้านเนี่ยเรียกมาสักสองล้านสามอย่างเงี้ยยังเข้าใจได้อ่ะมีค่าดำเนินการค่าสั่งซื้อใหม่ค่าอะไรก็ว่าไปแต่อันเนี้ยเพิ่มขึ้นมาตั้งล้านหนึ่งถูกป่ะจากสองล้านอ่ะกลายเป็นสามล้านไปเลย มันก็เลยงงๆว่าค่าดำเนินการมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ หรือมันจะมีลับลมคมในอะไรภายในหน่วยงานไหมเนี่ย ก็ทำให้เกิดการ gossip เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละเรื่องราวนี้เองอ่ะมันยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงก็ได้ แต่เอาเป็นว่าถ้าทุกคนฟังกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อก็อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับทางฝั่งยูเครนไปว่ารัสเซียเองเนี่ยโหภายในก็หนักข้อเหมือนกันถูกไหมแบบแก้ปัญหาทุจริตอะไรแบบนี้ไม่ได้คอร์รัปชันไม่ได้ก็ทำให้กองทัพเนี่ยอ่อนกำลังลง แต่ถ้ามันไม่จริงเนี่ยนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นข่าวที่เขาอาจจะกุขึ้นมาก็ได้ อันนี้ผมก็ไม่สามารถฟันธงได้เหมือนกันครับ แต่เราเห็นว่ามันเป็นข่าวที่น่าสนใจดีก็เลยได้หยิบยกมาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ และท่านผู้ชมลองพิมพ์มาข้างล่างให้ผมทีว่าท่านผู้ชมเนี่ยเชื่อข่าวนี้ไหมหรือว่าไม่เชื่อก็บอกกันมาด้วยนะ วันนี้ยังไงลาเลยครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูอ่ะก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลก แล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเอง หรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมาย แล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลย คือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอน อย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลย มีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับ แล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน เอ็น เอฟ ที อะไรเต็มไปหมดเลย ก็ลองไปดูกันได้ ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World อ่ะไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับ เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะ ท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ย จ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะ โอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับ โดยเราจะมี สอง แบบก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์สหนึ่งปี แบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้ หนึ่ง ปีเลย ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ P O L I T I C หรือว่า เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับ อันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผม แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่าง ก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับ โดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม หนึ่ง ไปข้างหลังก็คือ เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ Politic ตามด้วย ดับเบิลยู หนึ่ง นะ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะ ก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆ ยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ